เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยทีนี้ครับมันก็มีการวิเคราะห์ออกมาในหลากหลายแง่มุมนะครับว่าต่อไปเนี่ยทั้งสองพรรคจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับติดตามจากรายงานพิเศษของคุณอรรถพล ภิญโญทีมข่าวการเมืองของเราครับ
ไม่รู้อะเพราะว่าคนละขั้วแต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้มาอยู่ขั้วเดียวกันเหรอ
ทำไมเขาจะไปรวมกัน
ไม่รู้อะไม่ชอบ
มองว่ามันไม่เหมาะสม เพราะ คนใต้ต่อต้านเผด็จการมานานหลายปีแล้ว กว่าจะได้มา
พรรคประชาธิปัตย์ประกาศร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยให้เหตุผลเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้งที่สะสมมามากกว่า 20 ปีท่ามกลางเสียงสะท้อนว่าเดินเกมเสี่ยงแบบนี้เลือกตั้งครั้งหน้าอาจถึงขั้นสูญพันธุ์ได้แม้แกนนำจะขอโอกาสให้ทีมผู้บริหารชุดใหม่ได้พิสูจน์ตัวเองว่าการร่วมรัฐบาลครั้งนี้ทำเพื่อประชาชนโดยแท้จริง นอกจากหลายคนในพรรคที่ไม่เห็นด้วยแล้วยังมี voter ที่ยอมรับเต็มอกว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งใส่คะแนนให้พรรคประชาธิปัตย์มาตลอดมาคราวนี้เลือกเปลี่ยนฝั่งย้ายค่ายไปรวมกับพรรคที่เป็นคู่ขัดแย้งกันมานานย่อมเสียความรู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาและอาจจะต้องคิดดูก่อนว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจะใส่คะแนนให้อีกหรือไม่
เราเลือกมาตลอดนะประชาธิปัตย์นี่เพราะ